สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของภูมิศาสตร์ประเทศไทยค่ะนะคะ ซึ่งบางโรงเรียนจะไม่ได้เรียนนะคะ เนื่องจากว่าสำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์ที่เขาเอาหนังสือออกมาเนี่ยเขาตัดทิ้ง แต่ว่าข้อสอบ o-net ยังมีอยู่นะคะ คุณครูก็เลยสอนให้ค่ะ เรื่องของภูมิศาสตร์ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ประเทศไทยเราซึ่งมี 77 จังหวัดเนี่ยนะคะ เราจะแบ่งภาคได้หลายแบบค่ะนักเรียนนะคะ บางทีเราอาจจะแบ่งภาคตามเกณฑ์ทางภูมิศาสตร์นะคะ เกณฑ์ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเราจะใช้เกณฑ์ทางภูมิศาสตร์ก็ได้นะคะ หรือบางทีก็เป็นเกณฑ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้ถ้าเราแบ่งภาคตามเกณฑ์ทางภูมิศาสตร์นะคะ เราจะแบ่งประเทศไทยออกเป็น 6 ภาคค่ะ เหนือตะวันตกกลางตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกและใต้ค่ะนะคะ เกณฑ์ทางภูมิศาสตร์เนี่ยนะคะ ใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่งนะคะ เกณฑ์แรกคือลักษณะทางกายภาพก็คือภูมิประเทศภูมิอากาศ นะคะ เกณฑ์เนี่ยดูนะคะว่าอันนี้ถ้าเป็นภูมิประเทศภูมิอากาศเราจะเห็นว่าถ้าภาคเหนือเห็นไหมคะภูมิประเทศจะเป็นภูเขาสูงภาคตะวันตกก็เป็นภูเขาสูงนะคะแต่ทำไมไม่อยู่กับภาคเหนือล่ะ เกณฑ์ที่2ค่ะนักเรียน เกณฑ์ที่2คือเกณฑ์วัฒนธรรมนะคะถ้าคนแถบภาคตะวันตกส่วนใหญ่ก็พูดภาษากลาง วัฒนธรรมก็จะต่างจากภาคเหนือนะคะเอาทีนี้ตรงนี้คือภาคกลางเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นภาคกลางก็คือที่ราบลุ่มค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเกณฑ์ทางกายภาพนะคะ และ3คือเกณฑ์ทางเขตการปกครอง มีบางจังหวัดเนี่ยนะคะ พื้นที่ของเขาเนี่ยนะคะ ดูภูมิประเทศเนี่ยแบ่งได้เป็นอย่างเช่นจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเรียนมาอุทัยธานีนะคะ อุทัยธานีด้านตะวันตกเขานี่เป็นภูเขา ด้านตะวันออกของเขาเป็นที่ราบ ถ้าดูตามเกณฑ์ทางกายภาพ อุทัยธานีจะถูกแบ่งเป็น2ส่วน คือเป็นภาคตะวันตกด้วยเป็นภาคกลางด้วย แต่นะถ้าใช้เกณฑ์ที่3คือเขตการปกครอง อุทัยธานีจะต้องอยู่ภาคกลางทั้งหมดค่ะนะคะ จะอยู่ภาคกลางทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือเกณฑ์ทั้ง3เกณฑ์ที่เราใช้แบ่ง ภาคทางภูมิศาสตร์นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะนักเรียนดูนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะคะมีพรมแดนธรรมชาตินะคะกั้นพรมแดนธรรมชาติที่กั้นระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างค่ะนักเรียนดูนะคะ พรมแดนธรรมชาติที่ตรงนี้มันจะมองภูเขากับแม่น้ำไม่ชัดคุณครูจะให้ดูอันหนึ่งนะคะ อันนี้จะเห็นชัดหน่อยนะคะ ระหว่างไทยกับพม่าค่ะนักเรียนมองนะคะ ตรงนี้พม่า ไทยกับพม่าจะมีทิวเขาแดนลาวกั้นค่ะนะคะ ตรงนี้ทิศเหนือไทยพม่านะคะ ตรงนี้ไทยพม่าเหมือนกันด้านตะวันตกจะมีทิวเขาถนนธงชัยกั้น มาถึงตรงนี้ไทยกับพม่าจะเป็นทิวเขาตะนาวศรีค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นแม่น้ำกระบุรีหรือแม่น้ำปากจันค่ะตรงนี้นะคะด้านตะวันตกนี่นะทีนี้นี่คือไทยกับพม่า ส่วนไทยกับ พม่าด้านบนค่ะนักเรียนมีแม่น้ำไหมแม่น้ำที่กั้นไทยกับพม่าคือแม่น้ำรวกกับแม่น้ำสายค่ะนักเรียนแม่น้ำรวกกับแม่น้ำสายนะคะเสร็จแล้วแม่น้ำสายลงแม่น้ำ สายไปลงแม่น้ำรวกแม่น้ำรวกไปลงแม่น้ำโขงจากนั้นก็จะเป็นพรมแดนระหว่างไทยกับลาวนะคะซึ่งจะเป็นแม่น้ำโขงอยู่ส่วนนี้ค่ะตรงที่เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนะคะตรงนี้นะ เสร็จแล้วแม่น้ำโขงก็จะเป็นเส้นกั้นอาณาเขตไทยไปถึงแค่นี้นะเสร็จแล้วตรงนี้ก็ใช่นะคะจากนั้นก็จะมีทิวเขาตรงนี้คือหลวงพระบางค่ะนะคะเสร็จแล้วแม่น้ำโขงก็ออกไปเลยค่ะตรงนี้หลวงพระบางก็กั้นไทยกับลาวนะคะเสร็จแล้วตรงนี้แม่น้ำเหืองนะคะตรงนี้เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับ ลาวเป็นแม่น้ำโขงประมาณ800กิโลค่ะนักเรียนนะคะเสร็จแล้วตรงนี้พรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับกัมพูชาคือทิวเขาพนมดงรักส่วนพนมดงรักจะมีส่วนหนึ่งขึ้นไปเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับลาวด้วยค่ะนักเรียนนิดหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วด้านนี้ค่ะตรงนี้เป็นพรมแดนเรขาคณิตระหว่างไทยกับ กัมพูชาก็คือเป็นที่ราบแล้วใช้หลักปักนะคะก็เรียกพรมแดนเรขาคณิตส่วนตรงนี้ก็เป็นพรมแดนธรรมชาติคือทิวเขาบรรทัดค่ะ ทีนี้ลองมาดู ท่าด้านใต้นะไทยติดกับอ่าวไทยและติดกับมาเลเซียมาเลเซียเราจะมีทิวเขาสันกลาคีรีกั้นค่ะนะคะและแม่น้ำโกลกค่ะนะคะแม่น้ำโกลกกั้นไทยกับมาเลเซียค่ะนี่คือพรมแดนระหว่างไทยกับ เพื่อนบ้านนะคะมีพรมแดนทั้งธรรมชาติและพรมแดนเรขาคณิตนะคะทีนี้เรามาดูทีละภาคกันก่อนค่ะเริ่มจากภาคเหนือนะคะภาคเหนือจะมีจำนวนจังหวัดอยู่ทั้งหมดนะคะอยู่9จังหวัดค่ะนักเรียน9จังหวัดนะคะใน9จังหวัดนี้เรียนดูจังหวัดอะไรบ้างแม่ฮ่องสอนนะคะเชียงใหม่ เชียงรายใช่ไหมพะเยานะคะ น่านแพร่ลำปางอุตรดิตถ์อันนี้คือภาคเหนือ9จังหวัดในทางภูมิศาสตร์นะคะนี่พื้นที่ละคะนักเรียนดูพื้นที่ทิวเขาตรงนี้ค่ะอันนี้เป็นถนนธงชัยนะแดนลาวส่วนในนี้คือทิวเขาผีปันน้ำผีปันน้ำมีผีปันน้ำ ตะวันตกกลางตะวันออกนะคะถนนธงชัยก็มีตะวันตกกลางตะวันออกนะคะซึ่งเป็นแหล่งแม่น้ำสำคัญหลายสายค่ะนะคะด้านนี้เป็นทิวเขาหลวงพระบางนะคะแหล่งแม่น้ำสำคัญหลายสายนะดูนะคะว่าภูมิประเทศของภาคเหนือเนี่ยนะคะเป็นภูเขาสลับกับที่ราบระหว่างหุบเขาหลายจังหวัดนะคะเป็นแหล่งปลูกข้าวสำคัญโดยเฉพาะที่ราบที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือก็คือที่ราบ ระหว่างหุบเขาจังหวัดเชียงรายกับพะเยานะคะตรงนี้ค่ะทีนี้แม่น้ำในภาคนี้จะมี3กลุ่มกลุ่มที่1เนี่ยนะคะลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือปิง นะคะวังยมและก็น่านอันนี้ลงเจ้าพระยาค่ะกลุ่ม2ลงโขงคือแม่น้ำอะไรบ้างรวกสายอยู่ตรงนี้นะคะรวกสายนะคะลงโขง กกค่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายและอิงอยู่ที่จังหวัดพะเยาค่ะอันนี้ลงแม่น้ำโขงและกลุ่ม3ลงแม่น้ำ สารวินค่ะมีแม่น้ำอะไรบ้าง1คือแม่น้ำปายผ่าน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ2คือแม่น้ำเมยอันนี้เป็นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่านะคะเสร็จแล้วมันก็จะเลียบขึ้นไปนะคะไปลงสารวินสารวินก็ผ่านภาคเหนือเราอยู่นิดหนึ่งตรงนี้ค่ะนักเรียนตรงนี้นะคะผ่านตรงนี้นิดเดียวค่ะจากนั้นมีอีกสายหนึ่งคือแม่น้ำยวมยวมก็ไหลมาลงเมยเสร็จแล้วก็ เมยก็ไปลงสารวินเลยนี่คือกลุ่มแม่น้ำในภาคเหนือค่ะนะคะที่ในภาคเหนือเราเนี่ยนะคะจะมีน้ำพุร้อนค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเช่นน้ำพุร้อนในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝางนะคะน้ำพุร้อนในอำเภอเวียงป่าเป้านะคะจังหวัดเชียงรายแล้วก็น้ำพุร้อนในอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะ อันนี้คือภาคเหนือค่ะ ต่อไปค่ะภาคตะวันตกมีจังหวัดอะไรบ้างคะตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะคะดูภูมิประเทศของเขาอ่ะตรงนี้คือเทือกเขาอะไรคะถนนธงชัยกลางค่ะนะคะจากนั้นตรงนี้นะคะถนนธงชัยกลางก็จะเลื่อนมาถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นตะนาวศรีแล้วค่ะนะคะก็ถนนธงชัยตรงนี้ก็กั้นไทยพม่าตรงนี้ตะนาวศรีก็กั้นไทยพม่ามาเรื่อยๆค่ะทีนี้เรียนดูว่าภาคตะวันตกภูมิประเทศคล้ายกับภาคเหนือมากแต่ที่ราบระหว่างหุบเขาของเขานี่จะแคบกว่าไปนิดนึงนะคะเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะจะมีแม่น้ำสำคัญก็คือแม่น้ำแควน้อยตรงนี้คือแควน้อยนะคะและแม่น้ำแควใหญ่หรือแม่น้ำศรีสวัสดิ์สองสายเมื่อไหลมารวมกันเราจะเรียกแม่น้ำแม่กลองค่ะ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะภาคนี้จะมีหินแกรนิตเยอะอย่างเช่นแถบจังหวัดตากนะคะมีหินแกรนิตเยอะแต่ว่าปริมาณฝนของภาคนี้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะคะปริมาณฝนเฉลี่ยรายปีเพราะอะไรคะเนื่องจากว่าเขาเป็นเขตเงาฝนค่ะเขาเป็นเขตเงาฝนนะคะส่วนด้านตะวันออกนะคะจะเป็นเนินตะกอนรูปพัดนะคะเป็นแหล่งปลูกพืชไร่นะคะพวกมันสำปะหลังพวกสับปะรดนะคะข้าวโพดนะคะด้านตะวันออกของภาคตะวันตกค่ะ ต่อไปค่ะ ภาคต่อไปนะคะคือภาคกลางค่ะภาคกลางเรียนดูนะคะมี22จังหวัดเริ่มจากสุโขทัยพิษณุโลกมาเลยนะคะ กำแพงเพชรพิจิตรนะคะเพชรบูรณ์นะคะทีนี้ตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นไปด้านบนเขาเรียกภาคกลางตอนบนแต่ด้านล่างตั้งแต่อุทัยลงมาด้านล่างหมดเขาเรียกภาคกลางตอนล่างค่ะนะคะภาคกลางตอนบนกับตอนล่างเนี่ยนะคะมีความต่างคือภาคกลางตอนบนค่ะนักเรียนดูนะคะจะมีลักษณะตั้งจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วก็ที่ราบลูกฟูกทิวเขานะคะจะเป็นทิวเขาโดดๆตรงนี้ทิวเขาเพชรบูรณ์ นะคะตรงนี้ทิวเขาเพชรบูรณ์นะคะตรงนี้ถนนธงชัยกลางค่ะตรงนี้เราเรียนดูว่าบริเวณนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเนินตะกอนรูปพระแถบกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรนะคะจะใช้ปลูกพวกอ้อยกับมันสำปะหลังส่วนที่ราบภาคกลางตอนล่างเขาเรียกทุ่งราบเจ้าพระยาหรือดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเขาสันนิษฐานว่าภาคกลางตอนล่างเนี่ยเป็นทะเลมาก่อนค่ะ นะคะทีนี้ทิวเขาด้านตะวันออกนะคะเมื่อกี้ครูบอกว่ามีเพชรบูรณ์ใช่ไหมคะตรงนี้จะมีดงพญาเย็นนะคะทีนี้ด้านนี้เนี่ยนะคะมันจะเป็นแหล่งแร่ เกี่ยวกับ มีหินปูนเยอะนะคะมันจะเป็นเขตอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์แล้วก็พวกเซรามิกนี่ก็คือพวกหิน ไรโอไลท์นะคะอย่างเช่นแถวจังหวัดสระบุรีแถวนครนายกนะและเป็นแหล่งปลูกมะขามที่สำคัญก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะนะคะส่วนเทือกเขาด้านตะวันตกเนี่ยนะคะมันก็คือแหล่งมรดกโลกตัวอย่างเช่นอะไรคะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งก็เรียกผืนป่ามรดกโลกนะคะอุทยานแห่งชาติคลองลานอย่างเนี้ยนะคะ ด้านนี้ก็บอกเมื่อกี้ว่ามันก็คือบริเวณปลูกพืชไร่ซึ่งมันมาต่อมาจากภาคตะวันตกนะคะ ทีนี้ต่อไปภาคตะวันออกค่ะมี7จังหวัดค่ะนักเรียนดูนะคะ ใน7จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีชลบุรีระยองนะคะ ตราดเนี่ยจะเห็นว่า จะมี ติดทะเลไม่ติดทะเลอยู่แค่2จังหวัดคือปราจีนบุรีกับสระแก้วนอกนั้นติดทะเลนะคะฉะเชิงเทราก็ติดอยู่ไม่มากนิดเดียวนะคะตรงนี้ที่นี่เรียนดูว่าที่ราบภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ ลักษณะที่ราบเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าด้านบนเนี่ยเป็นเทือกเขาสันกำแพงนะคะด้านนี้เป็นเทือกเขาจันทบุรีและด้านนี้เป็นเทือกเขาบรรทัดค่ะนะคะตรงนี้เขาเรียกที่ราบฉนวนไทยค่ะนักเรียนตรงนี้นะคะก็คือบริเวณที่เป็นพรมแดนเรขาคณิตอยู่ตรงนี้เขาเรียกที่ราบฉนวนไทยเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนกัมพูชาจะเข้ามายังประเทศไทยได้ง่ายมากในทางนี้ค่ะ นะคะที่นี้เรียนดูว่า บริเวณนี้เนี่ยนะคะจะมีโนนนะคะมีดอนใกล้กับเทือกเขาจันทบุรีนะคะจะเป็นแหล่งปลูกพืชไร่อย่างเช่นพวก จะเป็นพวกอ้อยพวกมันสำปะหลังนะคะหรือว่าสับปะรดนะคะมีเลี้ยงโคกระบือนะแม่น้ำในภาคนี้เนี่ยเป็นแม่น้ำสายสั้นๆเมื่อกี้ครูลืมบอกไปว่าถ้าเป็นภาคกลางแม่น้ำสำคัญนี่คือแม่น้ำอะไรคะเจ้าพระยานักเรียนเจ้าพระยาก็มาจากปิงวังยมน่านรวมกันเป็นเจ้าพระยาทีนี้พอเป็นเจ้าพระยาแล้วเนี่ยออกทะเลที่สมุทรปราการแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะเจ้าพระยาจะแยกออกเป็นแม่น้ำท่าจีนค่ะออกทะเลที่สมุทรสาครค่ะนะคะจริงๆก็คือเจ้าพระยานั่นแหละนะคะแล้วก็จะมีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำสะแกกรังมาเป็นสาขานะคะอันนี้คือภาคกลางค่ะนะคะ ทีนี้ภาคตะวันออกค่ะแม่น้ำภาคตะวันออกเนี่ยนะคะจะเป็นแม่น้ำสายสั้นๆค่ะนักเรียนยาวที่สุดเลยคือแม่น้ำบางปะกงค่ะยาวสุดละนะคะคือแม่น้ำบางปะกงอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้นักเรียนดูว่า ชายฝั่งทะเลของภาคนี้เขาบอกว่าเกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกค่ะนะคะเป็นแหล่งปลูกพวกผลไม้ที่สำคัญคือพวกอะไรคะพวก ทุเรียนลางสาดเงาะมังคุดใช่ไหม แล้วก็จะมีเกาะเหล่านี้ค่ะเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกอย่างเช่นเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากนะคะเกาะล้านเกาะสีชังเห็นไหมคะอยู่แถบนี้เกาะเสม็ดนะคะ นี่คือภาคตะวันออกนะคะภาคตะวันออกค่ะนะคะทีนี้ต่อไปค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีจำนวนจังหวัดอยู่ทั้งหมด20จังหวัดค่ะนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือใน20จังหวัดมันจะมีจังหวัดถึง10จังหวัดที่ประชากรเกิน1ล้านคนค่ะ ใน20จังหวัดเนี่ยนะคะประชากรเกิน1ล้านคนเยอะมากค่ะในกลุ่มนี้นะคะที่นักเรียนดูว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะ ภูมิประเทศเป็นยังไงด้านตะวันตกจะยกสูงด้านนี้คือทิวเขาเพชรบูรณ์ด้านนี้คือทิวเขา ดงพญาเย็นส่วนนี้คือสันกำแพงนะคะส่วนนี้คือพนมดงรักค่ะก็คือยกสูงด้านตะวันตกและด้านใต้และลาดลงนะคะลาดลงไปทางตะวันออกค่ะทีนี้ตรงนี้จะมีเทือกเขาที่สำคัญนะคะคือเทือกเขาภูพานกั้นระหว่างด้านบนเขาเรียกแอ่งสกลนครด้านล่างเขาเรียกแอ่งโคราชตรงนี้มีแม่น้ำสำคัญเลยคือชีกับมูลค่ะภาคนี้เนี่ยนะคะลักษณะโครงสร้างชั้นหินของเขาเนี่ยนะคะค่อนข้างจะเสียเปรียบนั่นคือจะเป็น โครงสร้างชั้นหินที่เป็นหินเกลือและเป็นหินทรายนะคะเพราะฉะนั้นแถบนี้เนี่ยนะคะดินจะไม่อุดมสมบูรณ์ทั้งๆที่ปริมาณฝนนี่เยอะกว่าภาคกลางเยอะกว่าภาคเหนือนะคะเพียงแต่สู้ภาคตะวันออกภาคใต้ไม่ได้เท่านั้นแหละนะคะแต่ภาคนี้แห้งแล้งเพราะโครงสร้างทางธรณีวิทยาค่ะ นะคะอันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะได้ดูนะคะว่าฉะนั้นหินส่วนใหญ่ทิวเขาส่วนใหญ่เขาเรียกทิวเขาอีโต้นะคะทิวเขาอีโต้นี่เขาก็มันก็คือทิวเขาหินพวกหินทรายนะคะข้างบนนะ ด้านบนจะราบซึ่งสามารถจะไปตั้งเต็นท์อะไรอยู่ได้ค่ะนะคะอันนี้คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ต่อไปค่ะภาคใต้ค่ะภาคใต้เนี่ยนะคะจะเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมานะคะลักษณะภูมิจะเป็น คาบสมุทรยื่นออกมาซึ่งด้านตะวันออกเราเรียกภาคใต้ฝั่งตะวันออก นะคะและด้านตะวันตกสีฟ้าเขาเรียกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะสองอันนี้สองแบบเนี่ยนะคะ มีอะไรเป็นตัวกั้นก็คือทิวเขาอะไรคะ อันนี้คือทิวเขาภูเก็ตอันนี้คือทิวเขานครศรีธรรมราชแต่ถ้านักเรียนดูข่าวส่วนใหญ่เขาจะเรียกนครศรีธรรมราชว่าทิวเขาบรรทัดเพราะมันตรงนะแต่ทิวเขาบรรทัดชื่อจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ภาคตะวันออกนะคะกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ภาคตะวันออกนะที่นักเรียนกลับไปดูตรงนี้นะคะว่าภาคใต้มีทั้งหมด14จังหวัดค่ะนะคะติดทะเลทั้งหมดเลยยกเว้นจังหวัดเดียวคือจังหวัดยะลาค่ะส่วนเนี้ยค่ะไม่ติดทะเลนะคะทีนี้ภาคใต้เนี่ยนะคะ ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกจะกว้างกว่าด้านตะวันตกเห็นไหมด้านตะวันออกกว้างกว่าด้านตะวันตกนะคะโดยมีทิวเขาภูเก็ตกับทิวเขานครศรีธรรมราชกันค่ะนะคะทีนี้ลักษณะชายฝั่งเนี่ยด้านตะวันออกเกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกค่ะเพราะฉะนั้นอ่าวจะตื้นขึ้นเรื่อยๆค่ะนะคะจะมีทะเลสาบเกิดขึ้นซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือทะเลสาบสงขลาหรือลากูนสงขลาตรงนี้ใช่ไหมคะและสันทรายจะงอยจะยาวออกเรื่อยๆก็คือนี่แหลมตะลุมพุกนครศรีธรรมราชแหลมตาชีจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะส่วน ชายฝั่งด้านตะวันตกเขาบอกว่าเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกเพราะฉะนั้นลักษณะที่เห็นคืออะไรก็คือชายฝั่งจะเว้าแหว่งเยอะมากนะมีเกาะจำนวนมากจังหวัดที่มีเกาะเยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือกระบี่ค่ะ มีเกาะจำนวนมากนะคะภูเก็ตที่มีอยู่แค่39เกาะนะกระบี่นี่ประมาณ130เกาะนะคะทีนี้เรียนดูว่าภาคนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่ายุบตัวเนี่ยนะคะดูอย่างแรกคือมีเกาะเยอะอย่างที่สองคือดูที่ปากแม่น้ำจะกว้างเป็นพิเศษค่ะปากแม่น้ำจะกว้างมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นแม่น้ำกระบุรีหรือปากจันหรือระนองแม่น้ำตรังอย่างเงี้ยปากมันจะกว้างนะคะนี่เขาบอกว่าเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกค่ะนะคะชายฝั่งด้านตะวันตกเนี่ยป่าส่วนใหญ่จะเป็นป่าชายเลนแต่ชายฝั่งตะวันออกส่วนใหญ่จะเป็นป่าพรุค่ะนะคะทีนี้ภาคนี้เนี่ยนะคะเป็นแหล่งแร่สำคัญคือแร่ดีบุกค่ะดีบุกกับวุลแฟรมโดยเฉพาะดีบุกเนี่ยนะคะจังหวัดที่มีดีบุกเยอะสุดเลยก็คือพังงา นะคะพังงานะคะอยู่ตรงนี้ค่ะพังงา นะคะทีนี้ต่อไปนักเรียนดูนะคะว่าแม่น้ำล่ะคะลักษณะแม่น้ำคล้ายกับภาคตะวันออกคือสายสั้นๆนะสายยาวสุดเลยคือแม่น้ำตาปีอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานียาวพอๆกับแม่น้ำบางปะกงคือประมาณ230กิโลค่ะ ยาวพอๆกับแม่น้ำบางปะกงจะ ภาคอะไรคะภาคตะวันออกแถวฉะเชิงเทรานะคะเอาทีนี้เรามาดูภูมิอากาศของภาคนี้บ้างว่าเป็นยังไงภูมิอากาศของประเทศไทยเลยนะคะภูมิอากาศของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะจะมีอยู่3แบบเท่านั้นค่ะภูมิอากาศของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ จะมีอยู่3แบบแบบแรกค่ะคือทุ่งหญ้าเมืองร้อนหรือสะวันนาหรือ AW ค่ะ A แปลว่าเขตร้อน W แปลว่าฤดูฝนกับฤดูแล้งแยกกันชัดเจนก็คือที่เป็นสีขาวทั้งหมดเลยเห็นไหมคะที่ไม่ได้คุณครูไม่ได้ใส่สีเลยนะคะตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นไปข้างบนนะคะ ภาคตะวันออกก็ด้วยนะคะชลบุรีนะคะระยอง จันทบุรีไม่ใช่สระแก้วพวกนี้นะคะ ขึ้นมาภาคอีสานทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่คือภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนฤดูฝนกับฤดูแล้งจะแยกจากกันชัดเจนค่ะต่อไปเขตที่2คือ AM หรือมรสุมเมืองร้อนจะอยู่ที่จันทบุรีตราดนะคะและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะลักษณะนี้เป็นยังไงบริเวณนี้เนี่ยนะคะมรสุมเมืองร้อนนี่ก็บอกว่าฝนตกชุกค่ะป่าจะเป็นป่าดงดิบแต่ภูมิอากาศของ AM เนี่ยจะมีบางเดือนปริมาณฝนไม่ถึง60มิลลิเมตร ปริมาณฝนไม่ถึง60มิลลิเมตรคือมันไม่ได้ตกชุกตลอดปีนะแต่โดยเฉลี่ยเนี่ยนะคะ ภูมิอากาศแบบมรสุมเมืองร้อนเนี่ยจะมีปริมาณฝนเยอะที่สุด โดยเฉลี่ยนะคะปริมาณฝนจะเยอะเพียงแต่ว่าบางเดือนอาจจะน้อยกว่า60มิลลิเมตรมันจะกลายเป็นภูมิอากาศแบบ AM แต่ถ้า AF ค่ะหรือป่าฝนเมืองร้อนจะอยู่ด้านนี้ค่ะก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันออก พวกพืชพันธุ์ก็จะเป็นป่าดิบเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าฝนทุกเดือนต้องตกเกินกว่า60มิลลิเมตรนะคะ หรือปีหนึ่งเฉลี่ยก็คือ 2,000 ถึง 2,500 มิลลิเมตรต่อปีค่ะ ถ้าภูมิอากาศแบบ AF นะคะ นี่คือภูมิอากาศของประเทศไทยนักเรียนดูว่าแล้วประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศของไทยเนี่ยคืออะไรก็คือมรสุมค่ะนะคะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะพัดในช่วงฤดูหนาวคือประมาณเดือนตุลาถึงเดือน กุมภานะคะพัดเอาความหนาวเย็นจากประเทศจีนลงมายังประเทศไทยค่ะนะคะส่วน พอช่วง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะจะพัดประมาณพฤษภาถึงกันยาช่วงนี้ก็จะนำฝนมาตกค่ะ นะคะในบริเวณที่เขาพัดผ่านนะคะในบริเวณที่มรสุมนี้พัดผ่านนะคะแล้วก็จะมีตัวเสริมก็คือพายุ depression นะคะพายุจากทะเลจีนใต้หรือพายุจากอ่าวไซโคลนจากอ่าวเบงกอลก็เป็นได้นะคะจะเพิ่มปริมาณฝนนะคะทีนี้ช่วงเดือนกุมภาถึงพฤษภาเนี่ยนะคะดวงอาทิตย์จะส่องตรงประเทศไทยตั้งฉากกับประเทศไทยเราจะมีอากาศร้อนจัดก็เลยเรียกฤดูร้อนเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจึงมี3ฤดูกาลก็คือร้อนฝนและหนาวนะคะตอนนี้เรามาดู ข้อสอบค่ะคุณครูบอกว่าถึงแม้บางที่เนี่ยเขาจะตัดเนื้อหานี้ออกแต่ข้อสอบออกอยู่นะคะ บริเวณชายขอบที่ราบภาคกลางมีลักษณะเป็นเนินตะกอนรูปพัดสามารถนำไปใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรมตามข้อใดมากที่สุดเมื่อกี้ครูบอกว่าต้องปลูกพืชไร่ใช่ไหมคะเห็นไหมว่ามันยังถามอยู่นะคะปลูกพืชไร่ข้อ3ค่ะต่อไปค่ะช่วงปลายเดือนตุลาถึงกุมภามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีต้นกำเนิดจากเขตความกดอากาศสูงจากซีกโลกเหนือแถบมองโกเลียและจีนพัดมวลอากาศมาปกคลุมประเทศไทยดังนั้นในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางจะมีลักษณะอากาศตามข้อใดก็คือมันจะหนาวนะคะท้องฟ้าโปร่งใสอากาศหนาวและแห้งแล้งค่ะอันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสอากาศเย็นแห้งทำให้เกิดพายุฤดูร้อนอันนี้ผิดตรงพายุฤดูร้อนสามว่าอากาศเย็นแต่ยังคงมีฝนตกอันนี้ถ้าฝนตกช่วงฤดูหนาวจะเกิดขึ้นได้เฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกเท่านั้นนะคะ 4ค่ะมีโอกาสเกิดพายุหมุนอันนี้ไม่ได้ค่ะต่อไปลมมรสุมออกเฉียงเหนือพัดผ่านทะเลจีนใต้ผ่านไหมไม่ผ่านค่ะนะคะไม่ได้ผ่านทะเลจีนใต้มานะคะ ต่อไปค่ะข้อ3ค่ะเอาเมื่อกี้ตอบอะไรคะเมื่อกี้ตอบ1นะคะเมื่อกี้ตอบท้องฟ้าโปร่งใสอากาศหนาวและแห้งแล้งนะคะตอบ1ต่อไปค่ะข้อ3หากมีนักท่องเที่ยวถามถึงแหล่งดำน้ำลึกที่จะมีปะการังและปลาสวยงามเราจะแนะนำไปที่ไหนต้องไปหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาค่ะนะภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ต่อไปค่ะปัจจัยใดทำให้เกิดพืชพันธุ์ธรรมชาติบริเวณด้านตะวันตกของมหาสมุทร ภาคใต้และด้านตะวันออกเฉียงใต้ของอ่าวไทยเป็นป่าดิบเหมือนกันก็คือภูมิอากาศแบบมรสุมเมืองร้อนค่ะนักเรียนข้อ2ค่ะ ต่อไปค่ะถ้าจะศึกษาและสำรวจภูมิประเทศเนินเขาหินทรายควรเลือกพื้นที่ตรงไหนมันก็ต้องเป็นภูเขาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้องเป็นทิวเขาภูพานค่ะภูพานนี่เขากั้นระหว่างแอ่งสกลนครและแอ่งโคราชนะคะส่วนนี้ไม่ได้ค่ะ อ้าวต่อไปค่ะข้อใดเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับชายฝั่งทะเลของประเทศไทยข้อ1ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเกิดจากการ ยกตัวค่ะอันนี้บอกว่าสุดผิดค่ะข้อ2ชายฝั่งทะเลด้านอันดามันเกิดกว้างกว่าชายฝั่งด้านอ่าวไทยไหมใช่ไหมไม่ใช่แคบกว่าค่ะต่อไป3ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของภาคใต้เกิดจากการทรุดตัวบอกไม่ได้มันจะต้องอะไรคะ ครูก็งงเหมือนกันว่ามันจะ เขียนไม่ต่างกันเลยต่างกันนิดเดียวชายฝั่งด้านตะวันออกของภาคใต้เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกค่ะต่อไปข้อ4ชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของภาคใต้ถูกกัดเซาะรุนแรงมาก นะคะ มากกว่าด้านตะวันออกต่อไปข้อ5ชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยมีที่ราบชายฝั่งกว้างกว่าด้านทะเลอันดามันในมหาสมุทรอินเดียเพราะฉะนั้นคำตอบจะอยู่ที่ข้อ5ค่ะ ข้อ5นะคะต่อไปค่ะข้อใดไม่ใช่ผลกระทบอันเกิดจากการที่ประเทศไทยตั้งอยู่ละติจูด5องศา37ลิบดาถึง20องศา27ลิบดาเหนือข้อ1ทำให้มีอากาศร้อนเพราะเราอยู่ในเขตร้อนใช่ไหมทำให้มีอากาศร้อนถูกไหมถูกได้รับอิทธิพลของลมมรสุมใช่ไหมถ้าเราอยู่ในเขตร้อนจะได้รับอิทธิพลของลมมรสุมค่ะ3ทำให้ทุกจังหวัดมีเวลามาตรฐานเดียวกันเวลามาตรฐานไม่เกี่ยวกับละติจูดแต่เกี่ยวกับลองจิจูดค่ะข้อ4ทำให้อุณหภูมิในกลางวันและกลางคืนไม่ต่างกันมากนัก อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะตรงที่บริเวณที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะเพราะฉะนั้นแต่ที่ไม่ได้เลยก็คือบอกว่าเวลามาตรฐานมันไม่เกี่ยวกับละติจูดแต่มันเกี่ยวกับลองจิจูดค่ะเพราะข้อนี้ไม่ใช่ผลกระทบต้องตอบข้อ3ค่ะอ้าวล่ะเนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะจะมีเท่านี้นะคะถ้านักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนสามารถคอมเมนต์คุยกับคุณครูได้ นะคะคอมเมนต์คุยกับคุณครูได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ